โอ้ขี่รถกลับบ้านครับพี่น้อง โอ้ขี่รถจากสวนกลับบ้านครับ ขี่รถไปไหนวะน่ะ
เขากินเขา
ว่ากินข้าววะ
เดี๋ยวกินเขาก่อนเบิดแห้งเลย
ยังมาไหมวะ
เราแห้งก่อนค่อยมาสู่งานไหม
นะครับผมบรรยากาศครับ แถวชายแดนอียิปต์ครับผม มาแต่สวนขี่รถไปหากินข้าวกินน้ำครับนะครับจังมาสู่ไหมครับผม
ว้าว
ครับ ในขณะมีไงวะ
ง่วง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  นอนนอน นอนเด็กนอนเด็กเป็นโอไลน์เลยเป็นนอน
ว่าให้ดูอะไรวะ
โอไลน์โอเด็กโอเด็ก
เมื่อใดเมื่อสิบเอ็ดชั่วโมงครับสองชั่วโมงวะ
สองสามชั่วโมง
ครับบรรยากาศแถวชายแดนอียิปต์ครับผม แถวชายแดนอียิปต์ งานกับฮอดแคมป์แล้วครับผม การละวานนี่กับปลูกบังนัดครับนะครับบังนัด นี่กับปลูกข้าวโพดครับผมข้าวโพดหวาน นะครับประเทศอียิปต์ครับผมชายแดนอียิปต์กับอิสราเอลครับ ครับผม ใครจะฮอดคาราวานแล้วครับ ครับบรรยากาศชายแดนอียิปต์ครับผมกับอิสราเอลครับ นะครับใกล้ฮอดคาราวานใกล้ฮอดแคมป์มาแล้วครับผมใกล้ฮอดแคมป์กินข้าวแล้วครับ นะครับบอกซานครับผม
กินไว้ไหม
นะครับลงไว้ครับผม
กินไว้ลงไว้
ลงไว้ครับลงไว้องุ่นครับผม นะครับ ฮอดคาราวานครับผมฮอดมากินข้าวแล้วครับนะครับ เห็นแล้วครับผม